สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องนะคะวันนี้มีเรื่องราวที่เป็นสาระน่ารู้ค่ะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเหมือนเช่นเคยเลย
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเรื่องของอาหารทานเล่นค่ะที่หลายๆคนนะคะอาจจะเคยกินหรืออาจจะไม่เคยกินก็แล้วแต่นะคะเป็นอาหารทานเล่นในสมัยก่อนสมัยก่อนนั่นเอง
ค่ะ อืม บางคน บางคนกินเป็นอาหารแบบเอาอิ่มอะ
เอาอิ่มเลยใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้ทานเล่นนะเออกินอิ่ม
ไม่ทานเล่นเลยใช่ไหม นะคะที่เราพูดถึงกันอยู่นี้นะคะก็คือเมี่ยงคำนั่นเองเออ
ที่มันมีใบไม้นะ
ถูก <laughs> กินใบไม้นั่นเองถูกต้อง
ใบไม้อะแล้วก็มีเครื่องข้างในเยอะๆอะเออ
ใช่แล้วนะคะเขาบอกว่าเมี่ยงคำค่ะเขาบอกว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นอาหารทานเล่นของคนสมัยก่อนซึ่งเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักละพวกเด็กๆวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่ค่อยมี
อืม ไม่ค่อยมีเมื่อก่อนเขาจะ ไม่รู้ตอนเด็กๆนานละ
อืม
ขายเป็นชุดนะแล้วต้องมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมา
ค่ะ ต้องมาห่อเองใช่ไหมอืม
มาทำเองอ่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีเป็นแบบห่อเสร็จเลย
ห่อให้เรียบร้อยแล้ว
ทำเป็นคำเรียบร้อย
เสียบไม้
เสียบไม้ใส่ปากกินได้เป็นคำเลยเออ
ใช่นะคะ
ก็สะดวกไปอีกแบบค่ะ
นะคะก็บอกว่าเมี่ยงคำค่ะเป็นอาหารนะคะที่มีรสชาติเค็มหวานมันนะคะ
เออ
นอกจากจะทำให้เราได้รับครบทุกรสชาติแล้วนะคะยังเป็นอาหารว่างที่เราทานได้ครบห้าหมู่เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ อืม
ในคำคำเดียวก็ทานได้ครบห้าหมู่เลยนะคุณมด
อืม
เพราะว่าตรงเนี้ยเขามีส่วนประกอบมีน้ำเมี่ยงคำที่เป็นเครื่องเคียงต่างๆรวมถึงที่เป็นมะพร้าวอ่าเขาเรียกอะไรมะพร้าวคั่ว
อ่าที่ที่เขาจะหั่นแบบ
อ่าใช่
เป็นอันเล็กๆๆอ่าสี่เหลี่ยมๆค่ะ
อ่าเล็กๆอ่า นะคะมีมะพร้าวคั่วหั่นซอยนะคะมีขิงอ่อนหอมแดงมะนาวนะคะ
ค่ะ อืม
กุ้งแห้งถั่วลิสงคั่วพริกขี้หนูโอ้ยใบทองหลางหรือใบชะพูนะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็เป็นส่วนประกอบของเมี่ยงคำ
เยอะนะ อ่า
คนที่เคยกินคนคนที่เคยกินก็อาจจะรู้อยู่ว่าคือทุกสิ่งอย่างต้องมาผสมกัน
แล้วมันต้องมีน้ำเหนียวเหนียวอ่ะน้ำเหนียวเหนียวทำจากอะไรคุณนุ้งนิก
น้ำเหนียวเขาบอกว่าประกอบด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะมะพร้าวคั่วกุ้งแห้งโขลกกุ้งแห้งโขลกละเอียดนะคะขิงแก่หั่นละเอียดหอมแดงซอยกะปิน้ำตาลปี๊บน้ำเปล่าน้ำปลานะคะแล้วก็ถั่วลิสงคั่วบดละเอียด
อืม อ่ะ อ่ะ เออ
ทำยากไหมล่ะ <laughs> นั่นน่ะสิเออนะคะทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะดรสมศรีเจริญเกียรติคุณนะคะ
ยากซื้อมาหรือยังไง เออ ค่ะ
อาอาจารย์ประจำสถาบันโภชนาการนะคะมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะทางคุณค่าทางโภชนาการของอาหารไทยนะคะก็ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สถาบันโภชนาการนะคะให้ความสนใจค่ะศึกษาคุณค่าทางโภชนาการของอาหารไทยหลากหลายชนิดเลยนะคะ
อ่า
ทั้งอาหารหลักแล้วก็อาหารว่างนะคะมาเป็นเวลาสิบกว่าปีละ
ค่ะ เออ
นะคะผลการวิเคราะห์ค่ะคุณค่าทางโภชนาการของเมี่ยงคำเนี่ยค่ะคุณมด
เออ
นะคะเพราะว่าในหนึ่งหน่วยเนี่ยหนึ่งหน่วยบริโภคเขาบอกว่าประมาณห้าคำนะคะให้โปรตีนถึงห้ากรัมเลย
ห้าคำอืม เออก็เยอะนะ
อืม มีทั้งโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตนะคะ
ค่ะ
เอ่อมีไขมันนะคะและยังให้วิตามินได้อีกนะคะวิตามินซีนะคะวิตามิน
อืม
เอ โอ้มากันเต็ม
เยอะเลย
มาเต็มเลย
คือเรียกว่าทานเมี่ยงคำแค่แค่คำเดียวหรือว่าอาหารประเภทเดียวเนี่ย
ใช่ ถูกต้อง
เรียกได้ครบค่อนข้างครบถ้วน
ครบถ้วนครบห้าหมู่นะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงแร่ธาตุต่างๆด้วยนะคะคุณมดทั้งที่เป็นโซเดียมนะคะแคลเซียมนะคะแล้วก็ธาตุเหล็กด้วยเขาบอกว่าเพียงพอต่อการปริมาณที่แนะนำต่อวันเลยนะคะสำหรับจำพวกนี้ห้าคำเท่านั้นนะคะ
อ่า ค่ะ อืม เหรอเออ เอ้ยทำไมให้กินน้อยจังอะ
<laughs> อ่าก็จะกินให้อิ่มอะไรขนาดนั้นล่ะโอ้ยนะคะโอ้ยังมีอีกนะคุณมดยังไม่หมดเขาบอกว่านอกจากนี้ค่ะยังมีแมกนีเซียมทองแดงสังกะสีและโพแทสเซียมด้วยนะคะมากันเต็มเลยจ้ากินเลยนะ
เดี๋ยวมันไม่อิ่ม ไม่ได้ไม่ไม่ได้สงสัยแค่สงสัยว่าทำไมให้กินน้อยจัง
ก็กินเยอะกว่านี้ก็ได้หมายถึงว่าถ้าเปรียบเทียบประมาณห้าคำก็จะได้ประมาณนี้ไง
อ่าสามารถรับประทานเพิ่มเข้าไปได้
เออ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นอกจากสารอาหารนะคะแล้วยังให้สารที่ไม่ใช้สารอาหารด้วยเช่นใยอาหารก็เป็นเป็นใบไม้กินใบไม้เข้าไปนะคะที่มีประโยชน์นะคะต่อการขับถ่ายของเรานะคะ
อ๋อเออ ค่ะ
เเขาบอกว่านักโภชนาการค่ะแนะนำให้รับประทานเมี่ยงคำนะคะในหนึ่งมื้อหรือหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือห้าคำแนะนำให้ทานห้าคำพอ
อืม พอละ อะไรอย่ามาเห็นอิ่มเลย
เขาก็ไม่ให้กินเพื่อแบบว่าจะอิ่มขนาดนั้นเปล่าเอ
ให้กินหลายอย่างเออให้กินหลายอย่าง
อนะคะซึ่งการรับประทานเมี่ยงคำในปริมาณดังกล่าวนะคะจะทำให้ได้พลังงานถึงสองร้อยกิโลแคลอรี่เลยนะคะ
ค่ะ เออเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเหมือนกันนะ
มันไปเยอะที่น้ำตาลปี๊บแน่เลยอ่ะเอออ่ะ
ใช่ใช่ ตัวตัวน้ำตาลปี๊บเองที่แบบให้พลังงานของเรานะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะวิตามินและก็แร่ธาตุนะคะยังมีสรรพคุณค่ะเป็นยาสมุนไพรนะคะช่วยขับลมนะคะในกระเพาะอาหารด้วยนะคะนะก็มันเป็นสมุนไพรไทยของเราด้วยนะส่วนใหญ่เนาะดีเหมือนกันนะคะการรับเลือกเอ่อเลือกรับประทานเมี่ยงคำนะคะเป็นอาหารว่างจึงมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะดีกว่าเราไปทานอาหารว่างอย่างพวกจังฟู้ดอะไรพวกโดนัทอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะเออ กล้วยแขก
แขกเค้กกล้วยแขกอะไรประมาณนี้
กล้วยแขก เออเมี่ยงคำน่าจะเป็นอาหารว่างที่
อาหารว่างที่ดี
ที่ดีกว่า
ดีกว่าเลือกทานพวกแป้งพวกน้ำตาลอย่างเงี้ยเนาะลดความอ้วนได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาบอกว่ายังไงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีดาบสองคมมาคุณมด
อ่า ค่ะ อืม
อะไรก็ตามที่เกินพอดีก็จะให้โทษ
เออ
เขาถึงให้แนะนำให้กินแค่ห้าคำไง
ไม่เพราะบางคนน่ะทานเมี่ยงคำจริงคุณนุ้งนิกแต่ว่ามันเครื่องอะมันใส่เพิ่มได้ไง
อืม อืมอ่าใช่
บางคนใส่พริกที่แบบ
เออเออใส่มาเต็ม
โอ้โหเยอะมาก
น้ำเมี่ยงคำเป็นน้ำตาลปี๊บอะไรอย่างงี้
เยอะมากคือพอมันเยอะไปเนี่ยบางทีเผ็ดไปหวานไป
อืม อือฮึ
อะไรมากไปเนี่ยไม่ดีทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
นะคะก็ให้ทานที่แบบพอเหมาะแล้วก็มื้อละ
อืม
ห้าคำ
ห้าคำ
ห้าคำเล็กๆนะ
ห้าคำเล็กๆใช่ไหม
มาเป็นใบอย่างนี้นะใหญ่นะ
ก็ก็ไม่ได้นะก็เกินไปนะคะ
เออ นะคะก็เรียกว่าเมี่ยงคำเนี่ยได้เป็นมีประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วย
อือหือ ถูกต้องเลยแหละค่ะ
นะคะ
นะคะแต่อย่างนี้นะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันก็แบบอย่างที่คุณมดบอกมันหากินได้ง่ายเหมือนกันนะที่แบบว่าเขาห่อให้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีแบบไม้เสียบเลยใช่จะ
อืมค่ะ ค่ะ เสียบไว้เลย ค่ะก็สามารถเลือกรับประทานได้เพื่อสุขภาพของคุณผู้ชมเองนะคะต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆนะคะจากหนังสือพิมพ์มติชนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ